ขวามือยืนที่เลขหกนะคะหก หกหกห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้าห้าหกหกอ่าลองทำไปเรื่อยๆค่ะ ผู้สูงอายุก็จะได้เรื่องตัวเลขเรื่องของสมองแล้วก็ความจำด้วยเนาะแล้วก็เรื่องสีก็ช่วยได้นะคะ แล้วเวลาเราได้ขาแล้วแล้วเราก็ค่อยเพิ่มมือก็ได้ มันเต้นไม่ยากเนาะโอเค ง่ายไหมง่ายไหมค่ะแล้วก็ยืนอยู่ที่เลขสองเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ อ่ายืนอยู่ที่เลขสองนะคะ
ถ่ายคลิป
มาเลยเนาะอันนี้เป็นตารางเก้าช่องเนาะมันจะเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถเอามาใช้ออกกำลังกายได้ถ้าใครไม่ได้ยืนบนกระดานก็สามารถยืนบนพื้นได้ความจริงกิจกรรมนี้สามารถใช้บนกระเบื้องก็ได้กระเบื้องที่บ้านเราอะค่ะเนาะอ่าทุกคนยืนอยู่ที่เลขสองนะคะ ท่าเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้เนาะแต่ว่าที่หมอจะมาสอนเนี่ยจะมีแค่สี่ท่าเนาะ I V X แล้วก็ Y เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราเริ่มที่ I ก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนพร้อมก่อนนะคะเอาเลยหยิบกระดาษแล้วขึ้นมาเต้นเลย อ่ะยืนไว้ที่สองก่อนนะ โอ้ถ้าหนูดีๆหนูโยกไปแล้วนะไม่โยกเองอะ <laughs> ย่ำเท้าไว้ก่อนก็ได้นะคะย่ำเท้าไว้ก่อนก็ได้ปุ๊บเอาเก้าไปที่ห้า แล้วก็ชิดเก้าแปดชิด ถอยหลังห้าชิดนะคะถอยหลังสองชิดอ่าเริ่มสองอ่าห้า แปด แปด ห้า สอง สอง ห้า อ่ะแล้วก็แปดอย่างนี้นะคะมันจะเริ่มต้นแต่ปกติมันก็จะใช้มือไปด้วยสามารถเอามือออกมาได้นะเนาะแกว่งแขนได้อาลองก็ได้อ่ะไม่เชื่ออ่ะอย่างที่ปีดาทำเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือเอาแขนออกมาได้เอาลองนะคะเอาแขนเป็นซ้ายขวาได้เนาะอ่ะสองอ่ะห้าแปดแปดห้าสอง สองห้าแปด แล้วก็แปดห้าสองอ่ะแล้วเราหมุนกลับทิศนะคะไปที่เลขหกเรายืนที่เลขสี่ค่ะยืนเลขสี่แล้วหันหน้าไปทางซ้ายมือโอเคซ้ายหรือเปล่ายืนหันหน้าไปนู่นหันหน้าไปนู่นไปยืนที่เลขสี่ ไปยืนเลขอ่าโอเคถูกต้องอ่ะสี่ห้า หก หกห้าสี่ สี่ห้า หก หกห้าสี่โอเคหันหลังกลับไปทางนู้นค่ะหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางห้องน้ำมันก็จะมาจบที่ตรงเลขสองห้าแปดแล้วพี่เหมือนเดิม มายืนที่เลขแปด ยืนที่เลขแปดโอเคมีใครถ่ายรูปไหมคะ เลขแปดนะคะแปดห้า แล้วก็สอง สองห้า แล้วก็แปดโอเคหันหน้าไปทางขวาค่ะเปลี่ยนด้านไปที่เลขหกอยู่ที่เลขหก อ่าอยู่ที่เลขหกมันจะฝึกสมองเลยเนาะเลขหกนะคะหกห้า แล้วก็สี่ สี่ห้าแล้วก็หกโอเคหันหน้ากลับมาทางหาหมอน้อยค่ะ เวลาเราทำแบบนี้มันจะทำสี่ทิศอันนี้แค่สามทิศนะแต่ต่อไปก็คือเอาด้านเดียวก็พอต่อไป I แล้วนะ I แล้วต่อไปเป็นตัว V ตัว V ก็จะเริ่มที่ตัวเลขสองใช่ไหมคะสองแล้วก็มาเจ็ดนะคะเจ็ด เก้าแล้วก็ใช่ค่ะยืนที่สองก่อนเอาใหม่ช้าๆสอง แล้วก็ก้าวซ้ายไปที่เจ็ด เจ็ดแล้วก็เก้าเก้าแล้วก็ถอยหลังสอง ดังนั้นวนไม่ได้นะพี่อ่ะเอาใหม่พร้อมกันค่ะเอาเริ่มสองเจ็ดเก้าแล้วก็สอง ได้ไหมมันจะก้าวยาวๆโอเคนั่นแหละประมาณนั้นสองเจ็ดเก้า สอง เจ็ด เก้าสองสองยืนยันเจ็ดเก้าสองสอง เวลายืนนะคะมันจะเป็นอย่างนี้เนาะเวลาเรายืนที่เลขสองใช่ไหมคะมันจะเป็นเก้า ไอ้ไม่สองใช่ไหมเจ็ดใช่ไหมเจ็ด เก้าสองสองเจ็ดเก้าสองสองเจ็ดเก้าสองสองอย่างเงี้ยมันถึงจะยืนที่เลขหกอ่าเริ่มต้นนะคะอ่าพร้อมกันนะย่ำที่หกนะ ย่ำไว้ที่หกนะคะ คนถ่ายรูปหนูไปไหนนะ อ่าเริ่มนะอ้าวหนึ่งเจ็ด หกหกหนึ่งเจ็ดหกหกหนึ่งเจ็ดหกหกหนึ่งเจ็ดหกหกอ่าโอเค อ่ายืนที่เลขห้าค่ะ ยืนที่เลขห้าค่ะย่ำเท้าอยู่ที่เลขห้า I แล้วนะ V ไปแล้วนะต่อไปจะเป็น X X นะคะยืนที่เลขห้าเนาะห้าเนี่ยก็เริ่มที่เจ็ดก่อนนะยืนย่ำที่เจ็ดก่อนเจ็ด เก้า ห้า ห้าแล้วก็ถอยใช่ไหมถอยไปหนึ่งสามห้า ห้า อ่านึกออกยังเออการที่หมอพูดห้าห้าหมายความว่าเราต้องยืนชี้อยู่ที่เลขห้าอ่ายืนที่ห้าก่อนค่ะ ยืนที่ห้านะอ่ะพร้อมกันไป เจ็ดเก้าห้าห้าหนึ่งสามห้าห้าเจ็ดเก้าห้าห้าหนึ่งสามห้าห้าเจ็ด เก้าห้าห้าหนึ่งสามห้าห้าพี่มันมียังไม่ได้เอาไหมยืนที่เลขห้าก่อนยืนที่เลขหก นะคะหก หกหกห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้าห้าหกหกอ่าลองทำไปเรื่อยๆค่ะ ผู้สูงอายุก็จะได้เรื่องตัวเลขเรื่องของสมองแล้วก็ความจำด้วยเนาะแล้วก็เรื่องสีก็ช่วยได้นะคะ แล้วเวลาเราได้ขาแล้วแล้วเราก็ค่อยเพิ่มมือก็ได้ มันเต้นไม่ยากเนาะโอเค ง่ายไหมง่ายไหม